สวัสดีจ้า Lee สาวฟิชชิ่งขอต้อนรับทุกๆท่าน เข้าสู่ช่องตกปลาเล็กๆ ช่องตกปลาบ้านๆของคนบ้านๆจ้า วันนี้ก็มาตกปลาหากับข้าว นะจ้าเนาะ ก็ รู้สึกว่าบรรยากาศวันนี้ ฟ้าปิดเนาะจ้าเนาะฟ้าปิดรู้สึกว่า อ่าฝนกำลังจะมานะจ้าเนาะมีฝนตกปล่อยๆเล็กน้อยนะจ้าเนาะ นี่จ้าวันนี้ก็มากับ เจ้าคันนี้นะจ้าเนาะนี่มากับเจ้าคันนี้นะจ้าเนาะ แล้วก็เหยื่อนะจ้าเนาะเหยื่อก็ใช้เหยื่อตลาดทั่วไปนี่แหละนะจ้าเนาะ ใช้เหยื่อตลาดทั่วไปนะจ้าเนาะก็ดูผลงานกันไปยาวๆจ้าว่าวันนี้จะมีผลงานหรือเปล่านะจ้าเนาะดูกันไปยาวๆจ้า รู้สึกว่าไม่ดึงจ้า น่าจะปลาขาวน้อยนะจ้าเนาะ เดี๋ยวไปดูก่อน ปลาตะเพียนจ้าน่าจะปลาตะเพียนนะจ้าเนาะ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า ปลาตะเพียนไซส์งามจ้า มาแล้วจ้าแต้มแรกจ้า ปลาตะเพียนไซส์งามจ้า ดูพอดีเลยจ้า ปลาตะเพียนไฟงามจ้าแต้มแรกจ้ามันหมานจ้า ตักหลุดพอดีเลยจ้า ดูกันไปยาวๆจ้า ว่าจะมีผลงานเพิ่มหรือเปล่าจ้าเนาะดูกันไปยาวๆจ้า อาจจะเสียงดัง บ้างนะจ๊ะเนาะเพราะว่า ด้านฝั่งนู้นเพื่อนกำลังตัดหญ้านะจ๊ะเนาะ ก็อาจจะมีเสียง ดังเข้ามาบ้างนะจ๊ะเนาะรู้สึกว่าไม่ดึงอีกแล้วนะจ๊ะเนาะ อยู่หรือเปล่าเนาะเนาะ ปลาขาวน้อยบ่ เงียบ ไม่แต้มจ้า ปลาขาวน้อยจ้า ดูกันไปยาวๆนะจ้าเนาะว่า จะมีแต้มเพิ่มหรือเปล่านะจ้าเนาะดูกันไปยาวๆจ้า เมื่อกี้นะจ้าเนาะก็ได้ดึงไปทีหนึ่งนะจ้าเนาะก็ หลุดนะจ้าเนาะหลุดนะจ้าเนาะ น่าจะมีไซส์นะจ้าเนาะเพราะว่า รู้สึกว่าดึงคันไปวูบเลยนะจ๊ะเนาะก็ดึงมาก็ เปิด เบรกไม่ทันนะจ๊ะเนาะเปิดเบรกไม่ทัน ก็เลยหลุดไปนะจ๊ะเนาะ ก็ดูกันไปยาวๆนะจ๊ะเนาะว่าจะมีผลงานเพิ่มหรือเปล่านะจ๊ะเนาะดูกันไปยาวๆจ้าได้อีกแต้มจ้า ปลาขาวน้อยใสงามๆนะจ๊ะเนาะ รู้สึกว่ามีดึงจ้าคันแดงคันแรกนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวไปดูจ้า อีกแต้มจ้า ปลาขาวน้อยจ้า ปลาขาวน้อยอีกแต้มนะจ้าเนาะ ปลาขาวน้อยอีกแต้มจ้า ปลาขาวน้อยจ้า อีกแต้มจ้า อีกแต้มจ้า ไซส์งามๆนะจ๊ะเนาะ อีกแต้มจ้า อีกแต้มจ้า ปลาตะเพียนใสงามๆนะจ๊ะเนาะ อีกแต้มจ้า ปลาขาวน้อยใสงามๆนะจ๊ะเนาะ อีกแต้มจ้า ปลาขาวน้อยไซส์งามๆนะจ๊ะเนาะ เบ็ดขาดจ้า สายลีด ขาดนะจ๊ะเนาะขาดไปเลยนะจ๊ะเนาะ ครั้งที่สามของวันนี้แล้วจ้า ครั้งแรกก็ เบ็ดเอ่อ ชินุ เบอร์ เบอร์สองนะจ๊ะเนาะง้างนะจ๊ะเนาะครั้งแรกเนาะ ครั้งที่สองก็ ดึงไม่ทันนะจ๊ะเนาะคันงงเลยนะจ๊ะเนาะ ส่วนเอ่อ ตัวนี้เป็นตัวที่สามนะจ๊ะเนาะ ตัวที่สามก็ อย่างที่เห็นนะจ๊ะเนาะ สายลีดขาดนะจ๊ะเนาะ เสียดายอย่าเสียดายวันนี้หลุดไปสามครั้งแล้วนะจ๊ะเนาะ อีกสักหน่อยก็ จะเก็บของกลับบ้านแล้วนะจ๊ะเนาะข้ามแล้วนะจ๊ะเนาะ ไม่ได้เปิดเบรกนะจ๊ะเนาะไม้นี้ไม่ได้เปิดเบรกนะจ๊ะเนาะเพราะว่าอุปสรรคใต้น้ำมีเยอะนะจ๊ะเนาะทั้ง ไม้ทั้งอะไรต่างๆนะจ๊ะเนาะ ก็ เปิดเบรกทิ้งไว้ไม่ได้นะจ๊ะเนาะนอกจากตอนที่ดึงปลานะจ๊ะเนาะถึงจะเปิดได้บ้างนะจ๊ะเนาะเพราะว่าอุปสรรคเยอะนะจ๊ะเนาะ ก็เสียดายจ้ะเสียดายเนาะวันนี้ก็ หลุดไปสามครั้งแล้วนะจ๊ะเนาะก็ คอยดู เนาะนะจ๊ะเนาะก็คอยดูเอ่อ เดี๋ยววันหน้ามาอีกนะจ๊ะเนาะเพราะว่าหมายนี้ก็มาเกือบทุกวันเลยนะจ๊ะเนาะเพราะว่าเป็น โอ้คันแดงมีดึงคันแดงมีดึงจ้าน่าจะปลาขาวน้อยนะจ๊ะเนาะ อ่าเพราะว่าหมายนี้อยู่ใกล้บ้านนะจ๊ะเนาะใกล้บ้านไม่ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่นะจ๊ะเนาะก็ เอ่อคิดไม่ออกว่าจะไปตกที่ไหนก็มาตกที่นี่นะจ๊ะเนาะเดี๋ยวไปดึงเอ่อคันแดงก่อนนะจ๊ะเนาะคันแดงมีปลาดึงแล้วนะจ๊ะเนาะ อีกแต้มจ้า มา แต้มจ้าเนาะ และแล้วก็ถึงเวลาเก็บของกลับบ้านนะจ้าเนาะมาดูผลงานรวม ของเอ่อวันนี้นะจ้าเนาะ นี่จ้าผลงานรวม ของวันนี้นะจ้าเนาะก็พอได้เอาไปทำกับข้าวนะจ้าเนาะพอได้เอาไปทำกับข้าวนะจ้าเนาะ ก่อนจะจากกันไว้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณจ้าและสวัสดีจ้า ขอตัวไปเก็บของกลับบ้านก่อนนะจ๊ะเนาะค่ำแล้วนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณจ้า